สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งานของเครื่อง UROGEN เก้าพัน อี ว่า UROGEN เก้าพัน อี เอ ที เอส ใช้งานยังไง เวลาไฟฟ้าดับ หรือเวลาใช้ manual เวลาไฟฟ้าดับมีวิธีขั้นตอนการต่อไฟฟ้ายังไง ปุ่มนี้เป็นเป็นกุญแจสตาร์ทนะครับ มี off on แล้วก็สตาร์ท มีถ้า on ไว้ ถ้า on ก็คือใช้สำหรับ control ตัว เอ ที เอส ก็คือถ้าเรา on ไว้แล้วก็มาเปิด control on ระบบ เอ ที เอส ก็จะทำงาน แต่ถ้าเราใช้ manual เวลาใช้ manual แล้วก็กดกดสตาร์ท บิดสตาร์ท เวลา off ก็ แต่แต่ถ้า เอ ที เอส มันจะดับของมันเอง ปุ่มนี้ก็คือปุ่ม Control On Off ของของของตัว เอ ที เอส Control ถ้าเรา on ไว้อย่างนี้ ปั๊บ มันจะว่าการไฟฟ้าไม่มาใช่ไหม เราไม่ได้ต่อเครื่องมันก็จะสั่งสตาร์ท ก็มีปุ่มนี้เป็นกุญแจสตาร์ท ปุ่มนี้เป็นตัวควบคุม เอ ที เอส Control อันนี้เป็นเบรกเกอร์ ทั้ง control ทั้ง manual เบรกเกอร์ของชุดนี้ครับผม ชุดนี้ ตัวนี้เป็นปุ่มของการไฟฟ้าไฟฟ้าเข้า ตัวนี้ก็คือวัดโวลต์ อันนี้เป็นชั่วโมงการทำงาน อันนี้เป็นไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ออกมา UROGEN เก้าพัน อี ตัว เอ ที เอส เราถ้าจะใช้ทั้งระบบ เอ ที เอส ก็คือต้องต่อการไฟฟ้าเข้า เข้า in นะครับ ถ้า ถ้าแนะนำก็คือเวลาต่อให้เป็นตัวนี้เป็น line ตัวนี้เป็น neutral ก็คือการไฟฟ้าเข้านี่นะครับผม การไฟฟ้าเข้านี่ ส่วนปลั๊กออก output ก็คือตัวสองอันนี้ ถ้าใช้ไฟเยอะให้ใช้ตัวดำ เพราะว่าจะทนกระแสได้ สามสิบ แอมป์ แต่ตัวนี้มันจะทนกระแสได้น้อยกว่า วิธีต่อก็คือ สมมติไฟการไฟฟ้าเข้ามาแล้วครับ ตัวนี้เป็นลาย ตัวนี้เป็น neutral เอาลายต่อเข้ากับลายสีแดง ครับลายต่อเข้า สีแดง ต่อระบบเข้ามา on เบรกเกอร์ไว้ output นะครับ output เราถ้าจะใช้ไฟเยอะหรือใช้ไฟถาวรให้แนะนำเป็นปลั๊กดำเราต่อเข้ามานะครับ แล้วก็ต่อระบบเข้ามาแล้ว on สวิตช์แล้วก็ on ตัวนี้ไว้ ครับผม on สวิตช์กับ on control ระบบ เอ ที เอส จะจะทำงานแล้วก็ขึ้นเบรกเกอร์ไว้ ไฟออกมาแล้ว วิ่งมานี่แล้วก็ไปที่โหลด
ที่บอกให้รถด้วย
โหลดก็คือหลอดไฟนู่น ก็คือ ก็คือมี หนึ่ง ต่อไฟการไฟฟ้าต่อโหลดออกขึ้นเบรกเกอร์ on สวิตช์ on control ไฟ ไฟ main ออกปกติการไฟฟ้าออกปกติสมมติว่าไฟดับผมจะจำลองให้ดูสมมติว่าไฟดับ ดึงปลั๊กออกปั๊บ ไฟดับ เย็นจนหวังเวลานิดนึงก็จะสั่ง ก็จะ ไฟ
เอาสมมติว่า
สมมติว่าไฟมาแล้ว
ไอ้พูดอีกทีฮะ
ไฟมาครับผมสมมติว่าไฟมา
ไฟมาแล้วเครื่องจะดับ
เองก็จะสั่งดับ อันนี้ไฟการไฟฟ้ามาเหมือนเดิม
เลิศ